กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ทรอคคาเดโรกรุ๊ป Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว โทรศัพท์มือถือทองคำ Gold Elite Paris ยี่สิบสี่ เค Gold Smartphone Limited Edition for the Supremacy of Lifestyle ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Central Embassy Bifin and Bifin Chlorophyll ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ หุ่นสวยสุขภาพดี Reset คุณเป็นคนใหม่ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามากดดันนะคะ ที่ร้านอาหารเวียดนามนะคะ ทางรองค่ะ เป็นร้านอาหารที่แหนนะจ๊ะการันตีว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ แต่เรื่องชิมนะคะ มีเพื่อนสาวอยู่คนหนึ่งโอ้โห commentator มากๆ หรือว่า complain ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเพื่อนสาวที่จะมาช่วยชิมด้วยน่ะเป็นใคร สวัสดีค่ะพี่มนต์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีค่ะคุณแหน
สวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ใช่คนอื่นไกล
ค่ะ
คุณตู่ของเรานั่นเอง
ใช่
ซึ่งกิตติศักดิ์เลื่องลือมากเรื่องอาหาร
อืม
พูดถึงอาหารเวียดนามทั้งหมดมีอยู่ร้านเดียว
ต้องเป็นร้านเวียดนามเก๋ๆ trendy ด้วยนะคะ
ทางรอง
ถูกต้อง
อยู่หลังสวน ไม่มีใครไม่รู้จักโดยฝีมือการนำอาของอดีต
สวัสดี
สจวตซึ่งหล่อมากแล้วทำมาหา
สจวตสจวตหนุ่มรูปหล่อ คุณตู่เขาเป็นคนมี taste คุณแหนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะตอนที่เขาเป็นสจวตแล้วเขาเราฝากเขาซื้อของเนี่ยเขาจะเลือกของอะไรสวยมากพอเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยอาหารเขาก็ถึงได้เก๋ไง
จริงๆ จริงๆ เก๋ไม่ว่าร้านสวย
ต้องค่ะ
และร้านเนี่ยอยู่ยงคงกระพันไม่ทราบว่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบหกปีแล้วครับ
ยี่สิบหก ปี แต่ความสวยคงทนเหมือนพวกเรา
ยี่สิบหกปีนี้แสดงว่าเราต้องรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีเหมือนกันเนาะ
นี่
ใช่ครับ
แต่ร้านสวยคงทนเหมือนพวกเรา เดี๋ยวเราค่อยพูดรายละเอียดร้าน เรามาโซยอาหารก่อน
ตกลงกินได้แล้วใช่ไหม
อ๋อได้แล้วอ่ะ
โอเค
เป็นเมนูใหม่ครับ
เออนั่นน่ะสิ
อะไรคะพูดสิคะ
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับก็เป็นยำผักกรอบ
ผักอะไรคะ
ก็มียอดอ่อนทานตะวัน
ยอดอ่อนทันตะวัน
กับผักเอ่อของ import อ่ะอีกอันหนึ่งเป็นคือเรียกว่า asparagus เป็นดอกครับ
ดอกแอสพารากัส
ครับ ครับ
บานตอนพระอาทิตย์กำลังแย้มขึ้นตีห้าแทงออกมาตัดเลย
เอาล่ะกินนะนะกินนะกิน
แต่ยอดอ่อนทันตะวันอันนี้
จะไปจับมือไป
พระอาทิตย์ยังไม่ส่องไม่หันมามองแบบตุวิยะพูด
เหรอฮะ
ไม่หันมามองลุยเลยค่ะ
ลุยนะฮะ
ค่ะ
อร่อย
รสจัดจ้านเหมาะกับปากคนไทยนะครับ
ไม่เผ็ด รสจัดจ้านแต่ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก
ครับไม่เผ็ด
จัด
นัวกำลังดี
จัดจ้านเหมือนพวกเรา ได้ชิมมันจะอร่อย เรียกว่าอะไรคะ
ไก่กอร์ดองเบลอครับ
ไก่กอรองเบอร์ อันนี้เป็นกอรองเบอร์ของแท้
ครับ
ไม่ใช่กอรองเบอร์ร้านทั่วไปกินแล้วเบอร์กระมอนไม่ใช่
คือเราตักมาเนี่ยเรียกว่าชีส
นี่นะคะ
ไหลเลยครับ
นี่นะคะ ดูซะก่อนนะคะ
คือคือชีสนะ
ข้างในจะเป็นแฮมอะครับ
ความ รู้เลยไก่ตัวผู้
ใช่คุณแหน
ทำไมอะครับ
อกอกแน่น แล้วเรามามองตรงนี้
ค่ะ
ตัวเนี้ย ใจ ตุ้มๆแบบครั้งแรก
อืม
ลุยดีไหม
ลุยดิฮะรออยู่เนี่ยฮะ
คั่วกิ้ง
ซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดมาลุยก่อน
ลุยเลยนะฮะขออนุญาต
ไม่ต้องเกรงใจเจ้าของนะ
ไม่เกรงใจแล้วนะฮะ
ไม่มีเกรงใจเจ้าของ
ไม่เกรงใจคุณแหน่ด้วยแหละ
อันนี้นะพูดตามตรงค่ะอันนี้เป็น love เวอร์มากเพราะว่าของซีฟู้ดของเขาเนี่ยมันเข้าเนื้อ
อืม
คุณมนต์คะบางบางที่ทำไม่เข้าเนื้อ
อ่า
ลอยลอยกัดกัดเข้าไปมันไม่ฉ่ำ มองไปทางซีกนี้มันเป็นเนื้อ
ค่ะ
เราดูแล้วนะหน้าตาดีแต่นิสัยเราคิดว่าต้องดีเพราะเป็นเนื้อวากิวจากไหน
เนื้ออันนี้เรา import มาสั่งบริษัทมาครับเป็นเนื้อวากิวเบอร์สี่
เบอร์สี่
ครับ
แต่มีโปรโมชั่นมนรู้ไหม
คือ หลังจาก
อ่ะพูดเลยค่ะ
สิบ สิบห้าสิงหาถึงสิบห้ากันยา
เริ่มใช่ไหม
เริ่มครับ
เริ่มสิบห้าสิงหา
เราจะโปรโมชั่นสำหรับ Meat Lover นะครับ
ถึงถึงถึงกี่เดือน
ทางรองโดยเฉพาะ นะครับหนึ่งเดือนเต็มครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
ในราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนอกจากเป็นเนื้อแล้วหมูก็มีนะครับ
โอ้อยากกินหมูอ๋อหมูหมูเป็นอะไรคะ
ครับผม เป็นหมูก็เป็นหมู import เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
คุโรบตะ
คุโรบตะ
คุโรบุตะ ครับผม
เหมือนกันใช่ไหมคะก็หมูก็ราคาลงมาหน่อยไหม
ราคาอาจจะสูสีกันนิดหน่อยครับแต่ลงมาถูกกว่าอยู่แล้วครับ
ลงมาถูกต้อง
อืม
ไอ้ชุดต่างๆเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นสุกี้เวียดนามครับ
สุกี้เวียดนามเดี๋ยวบอกนะดูแล้วซับซ้อนมากเลย
ค่ะ
เราทานแบบถูกวิธีดีกว่า
ใช่
อ่ะคุณตู่ต้องพูดมาทานยังไง
คือคือคือต้องบอกก่อนว่าน้ำซุปอันนี้นะครับเป็นน้ำมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนเลย
ว้าว
ครับ
เหรอคุณดึงมะพร้าวคือต้องคัดวิธีอย่างนั้นน่ะ
อันนี้คือคือเราเราซื้อมะพร้าวเนี่ยปกติเราซื้อจากจากอตกอยู่แล้ว คุณภาพเนี่ยใช้ได้อยู่แล้วครับก็คือกินเหมือนเรากิน
อ่ะลองทำตัวอย่างตัวอย่างคุณมนชี้ก่อนจะเอาอะไรคุณมนชี้ก่อน
ครับผม
เอากุ้ง
เอากุ้งนะครับ
เอากุ้งอ่ะมา
กินง่ายสุด
ก็เราจะเอาไปลวกก่อนนะครับอันดับแรก
อ่ามนอ่าลวก
พอเราต้มสุกแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมีผักห่อนะครับแล้วก็เราจะเลือกแบบ กล้วยดิบสับปะรดพริกกระเทียม
คล้ายๆเหมือนแหนมเนืองให้เรากินเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คุณอันนี้คุณตู่คิดเองหรือมันเป็นของ
เออ
อันนี้เป็นของเวียดนามจริงๆครับแต่
เวียดนามที่ เหรอ
แต่ว่าเรากินไม่ถูกวิธีไ
แต่ แต่แต่บาง
เออนั่นน่ะสิ
ง
ท่านเนี่ยที่ไม่ชอบทานพวกพวกเครื่องเคียงเลยใช่ไหมก็ก็ซดน้ำร้อนๆเหมือนกินสุกี้ธรรมดาได้ครับ
โอ้
ถามนิดนึงคุณตู่
ครับ
ถ้าเรามีแบบเซตมาที่ไปกินอย่างนี้มีเซตมา
อ๋อมีเซ็ตครับอันนี้เป็น à la carte ใส่เป็นจาน
เซตเซตนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
สามร้อยยี่สิบห้าบาทได้กี่อย่างอ่ะ
โอ้ ไม่แพงเนาะ
ก็ได้เลือกได้ทุกอย่างครับเป็นซีฟู้ดหรือเป็นรวมหรือเป็นเป็นเป็นอย่างๆไปครับ
เออเลิศอ่ะเลิศอ่ะ
เรากินสองคนได้มาสามร้อยยี่สิบห้าบาทได้ไหม
โอ้สบายเลยครับ
คุณบอลขอย้ำนิดหนึ่งได้ไหมเมนูเนี้ย คือน้ำมะพร้าวอ่อนซึ่งมันหอมมากและมีเนื้อมะพร้าวแต่ทำเป็นน้ำแกง
อือหือ
แล้วเราก็เอาพวกซีฟู้ดหรือหมูหรือเนื้อหรือไก่เนี่ย จิ้มลงไปจุ่ม
อือหือ
ตามหลักการแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอาของที่แบบที่เราจิ้มจุ่มแล้วมาทานแยกกันมีเครื่องเคียงมีกล้วยมีอะไรมีกล้วยมีสับปะรดแต่ขอโทษทานแบบสุกี้ก็ได้
อืม อือหือ อ่ะ
ทีเด็ดอยู่ที่น้ำ เมื่อกี้ทานสุกี้ก็อิ่มเอมเปรมปรีแล้ว แต่เขาบอกว่ามีอย่างนึงอร่อยมาก ก็เลยมาเสริมทัพให้เราทาน
ค่ะ
ก็คือปลาอะไรคะ
เป็นเป็นยำปลาครับที่ใช้ปลาพงขาวนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ราดราดน้ำยำวิธีทานทานเนี่ยก็ทานคู่กับข้าวเกรียบ
พูดแบบนี้
ก็คือเอาปลาวางบนข้าวเกรียบแล้วก็กลับครับ
เกือบไม่ทันแล้วค่ะเกือบจะกินเปล่าๆนี่ปลานุ่มมาก คือปลากำลังดีแล้วแล่เก่งมากแล้วไม่แตกนะ
อืม
มีดต้องคมมากเหมือนมีดผ่าตัด
อร่อยจริงค่ะ
อะไรรู้ไหมคุณมนต์
อืม
มันเหมือนซีฟู้ดนะ คือข้าวเกรียบกุ้งไง
ใช่ ใช
ครับ
อ่าแล้ว
่
แล้วแต่กับปลาครับ
มีปลาอยู่เขาเข้าใจคิดนะ
อืม
ผู้ชายคนนี้เก่งจังเลย
อืม
โสดป่ะไม่รู้เนี่ย ตอนนี้เราก็มีที่หมายปองแล้วคาวหมดแล้วต้องต่อด้วยของหวาน
นั่นน่ะสิฮะ
ของหวานก็น่าทานมาก
love ที่สุด
ทำเองทุกอย่างไหม
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นรวมมิตรครับ
รู้พี่อะไรนะคะ ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบครับ
อันนี้มะพร้าวกะทิ
ใช่ครับ
คุณตู่ร้านคุณนี่ดีอย่างหนึ่งไหม ไม่หวาน
อืม
ครับ
นะ
อร่อยกำลังดี
อร่อยกำลังดีมาก เรียกว่าแบบโอ้โห คือไม่ต้องพูดไงนะ คืออยู่อยู่ที่น้ำจริงๆปะ
ใช่ครับอยู่ที่นั่น
ใช่ฮะ
ตายแล้วทำไมเราทานวันนี้เหมือนเราเข้าข้างกันเองเนาะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
เพราะเราไม่เสียตังค์
กล้วยนี้ก็ทอดเอง
คือกล้วยทำจานต่อจานอยู่แล้วพวกนี้เพราะว่าพอสอบปุ๊บเราก็
ไอติมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปั่นเอง
ไม่ได้ปั่นเอง
คุณดูสิคะเราแบ่งคนละครึ่งมะ
ได้เพราะมันอิ่มมากตอนนี้คุณไหนคุณไหนตัดเลยคุณไหนตัดเลย
นี่ ใช่ ตัดเลยนะคะ
อืม
โอ้ยดูสิมันน่าทานมากเลยอ่ะเขาเรียกกล้วยอะไรนะคะ
สุดยอดเลย
กล้วยหอมทอดครับ
นี่กำลังดี
เห็นไหม
ชอบมาก จริงบอกตรงๆว่า คือร้านเนี้ยเกิดมานานมากคุณบนว่ามาแล้วคนลืม ตอนนี้จะมาลื้อฟื้น เรียกว่ามาเถอะค่ะ ไม่มีผิดหวังกับเมนูนี้เลย เราสองคนถึงจะเป็นดูแล้วทานแล้วเหมือนจะเอาใจเจ้าของแต่จริงๆแล้วต้องอร่อยด้วย เพราะถ้าไม่อร่อยเราก็ทานน้อยใช่ไหมคะ
จุดก้อนค่ะ
เพราะแต่ละจานนะคะ หมดหมดหมดเลยค่ะนึกไหมคะ
อืม
อร่อยมาก ดูท่าทางแล้วเจ้าของร้านจะปลื้มปริ่มเรามากนะ มองแบบปลื้มปริ่มมากแบบมองแบบว่า คุ้ม
ผม
หมดจานแน่นอนคุณตู่คะ
ครับ
ร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงปลายซอยของถนนหลังสวน
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปจอดรถจอดตรงไหนคะ
จอดที่สหแพทย์คลินิกครับอยู่ทางฝั่งเดียวกับเอ่อร้านอาหารอยู่ถึงก่อนร้านอาหารมาสักสักสิบเมตรนะครับผม
สิบเมตร
แค่นี้เองเดินมานิดเดียวไม่กิ๊บ
เดินนิดเดียวเลย ยังไม่ทันจูจีกาแฟก็ถึงร้านละเออวันนี้คุณมน
ใช่ครับ
ค่ะ
เราต้องให้กดดันเยอะๆเลยนะ
อืม
ขอสักสามกดดันได้ไหมโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
กดดันกดดันกดดัน
กดดันกดดันกดดัน
วันนี้พี่แหนนะจ๊ะของเราพาคุณผู้ชมมากดดันกับร้านอาหารเวียดนามที่มีชื่อว่าทังลอง ขอบอกเลยนะคะว่าทุกเมนูล้วนแล้วแต่น่าลิ้มลอง ของแบบนี้พูดไปก็ยากที่จะเชื่อค่ะ ต้องมาลองด้วยตัวเองที่ร้านทังลอง
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ